สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ Event Handling ของภาษา Java Event Handling ก็คือการจัดการกับเหตุการณ์หรือ Event ที่เกิดขึ้นในโปรแกรม โดยปกติตัวอย่างที่เราสามารถที่จะพบเห็น Event ได้ยกอย่างเช่นการคลิกเมาส์หรือว่าการกดปุ่มบนคีย์บอร์ดเป็นต้น เมื่อเราสร้าง จี ยู ไอ นะครับ เราก็จะต้องมีการสร้างตัวที่จัดการกับ Event นะครับ ซึ่งจะให้โปรแกรมนั้นสามารถที่จะตอบสนองหรือไม่ตอบสนองต่อการกระทำต่างๆของผู้ใช้งานได้ เพราะฉะนั้นนะครับ Event Handling ก็คือการจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโปรแกรมนั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อผู้ใช้งานครับทำการเปิดตัวโปรแกรมนะครับ และทำการล็อกอินนะครับ โดยการอาจจะมีการคีย์ user password ขึ้นมา และมีการกดปุ่มนะครับ เมื่อมีการกดปุ่มขึ้นนั่นก็คือเกิดเหตุการณ์ button click นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมีนะครับ เหตุการณ์ button click เกิดขึ้นแล้ว เราต้องมีตัวที่คอยจัดการกับ button click นะครับ พอ button click เข้ามาแล้วเราต้องการข้อมูลอะไรบ้าง user password เราก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในฐานข้อมูลเป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของ source file หรือว่า source code ของ Java ที่มีการจัดการกับ Event Handler ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ